This magnificent stage to announce the end of my tenure as the president of Miss Universe. You will make that dream of true transformation leadership a reality, starting with the leadership that I have found here in El Salvador.
เรียกได้ว่า Miss Universe ปีนี้นั้นเกิดเรื่องราวมากมายหลายเหตุการณ์เลยก็ว่าได้ครับ และแต่ละเรื่องราวนั้นอาจจะใช้คำว่าหวาดเสียวกันเลยทีเดียว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับทางด้านของคุณแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ผู้นำเข้าและส่งออกลิขสิทธิ์คอนเทนต์จากทั่วโลก รวมถึงเป็นเจ้าขององค์กรนางงามอย่าง Miss Universe ด้วยนั้น ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง จากการเผชิญปัญหาสภาพคล่องทำให้จ่ายเงินกู้ยืมหุ้นกู้ ราว 600 ล้านบาทไม่ไหว และต่อมาทางด้านของบอร์ดบริหารถึง 5 คน ลาออกไปพร้อมๆกัน จึงทำให้หลายคนนั้นวิตกกังวลและหวั่นใจว่าทิศทางต่อไปของ JKN และ Miss Universe นั้นจะเป็นอย่างไร ซึ่งล่าสุดครับมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญสำหรับเวทีนางงาม Miss Universe ปี 2023 ครั้งที่ 72 ประเทศเอลซัลวาดอร์ รอบชุดประจำชาติในครั้งนี้เรียกได้ว่าทำแฟนนางงามใจหายกันทั่วโลกจริงๆครับ หลังจากที่ป้าพอลล่าหรือคุณพอลล่า ชูการ์ตประธานองค์กร Miss Universe หรือว่า MUO ได้ขึ้นไปกล่าวอำลาตำแหน่งประธานองค์กร Miss Universe ที่ตนเองนั้นมีบทบาทมาถึง 23 ปี บนเวทีการประกวดนางงามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการนางงามกันเลยทีเดียวแหละครับ เพราะว่าคุณป้าพอลล่า ชูการ์ตนั้นถือว่าเป็นหัวหอกใหญ่ขององค์กร Miss Universe เลยนะครับ และก็คอยดูภาพรวมความเรียบร้อยและทุกๆเรื่องทุกๆอย่างเกี่ยวกับองค์กร MUO ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดงานธุรกิจทั้งหมดของ MUO นั่นเอง โดยป้าพอลล่าได้กล่าวอำลานะครับว่านี่คือการประกาศยุติบทบาทการดำรงตำแหน่ง 10 ปีของการเป็นประธานองค์กร Miss Universe Organization บนเวทีที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ ฉันได้ตัดสินใจแล้วว่าวันเสาร์นี้จะเป็นการทำงานวันสุดท้ายของฉัน และฉันต้องการที่จะชี้แจงว่าการตัดสินใจที่จะยุติการดำรงตำแหน่งประธานองค์กร Miss Universe นี้ได้ถูกวางแผนพิจารณามาเป็นร่วมเดือนแล้ว ซึ่งไม่ได้เกี่ยวโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่ฉันยังคงอยู่ณตอนนี้ เพราะฉันเชื่อในเอลซัลวาดอร์และความรักที่ฉันมีต่อแบรนด์ Miss Universe ฉันเชื่อเสมอว่า Miss Universe ไม่ได้เกี่ยวแค่กับคนคนหนึ่ง แต่ Miss Universe เกี่ยวกับ Community เกี่ยวกับชุมชน เกี่ยวกับ Community เกี่ยวกับตัวแบรนด์ ทุกๆคนแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา มันเป็นเพราะทุกๆคนที่มีส่วนร่วม ถึงทำให้แบรนด์ Miss Universe นี้แข็งแกร่งและยังคงมีอยู่ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาฉันได้รับมอบหมายให้เป็นประธานองค์กรในช่วงบริษัทมีความวุ่นวาย แต่ด้วยชุมชน ด้วย community นี้ ด้วยกลุ่ม Miss Universe นี้ได้นำทางฉันส่องทางให้ฉันในทุกๆก้าวเดิน ฉันรู้สึกภูมิใจมากในทุกๆสิ่งแม้กระทั่งทุกๆอย่างที่เราสามารถทำออกมาสำเร็จรุ่ร่วง พวกเราได้สอนให้ผู้หญิงทุกคนว่าความสวยจริงๆนี้มันขึ้นอยู่กับความมั่นใจ ความเชื่อมั่นจากตัวเรา จงใช้เสียงของคุณ ส่งต่อความมั่นใจนี้ เรายังได้ขยาย เผยแพร่ออกไปในมุมกว้างทั่วโลก และมุ่งเน้นการเล่าเรื่องของผู้หญิงที่น่าทึ่งทุกคน พวกเราได้สอนให้เปลี่ยนกฎเพื่อที่จะเป็นรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น หากฉันจะฝากอะไรสักอย่างกับสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ในตำแหน่งประธานนี้ คือฉันอยากจะฝากถึงความแตกต่างที่สำคัญระหว่างผู้นำการเปลี่ยนแปลงกับการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง และเราทุกคนต้องมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุด เหมือนที่เราพยายามจะก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ มันยากมากและก็ท้าทายมาก เราไม่เพียงแต่ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสำหรับองค์กร Miss Universe เท่านั้น แต่เราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโลกใบนี้ด้วย และฉันรู้ดีด้วยว่าผู้คนในที่แห่งนี้ ผู้คนที่ฉันเห็นอยู่ตอนนี้ คุณจะทำให้ความฝันของการเป็นผู้นำที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริง เรามาเริ่มความเป็นผู้นำเหมือนที่ฉันพบที่นี่ในเอลซัลวาดอร์ ทุกๆปีฉันพูดเสมอว่า MU สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งได้ตลอดกาลและสามารถเปลี่ยนแปลงฉันได้ด้วยเช่นกัน ฉันได้พบเจอผู้คนหลากหลายมากมาย ชีวิตฉันไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะผู้หญิงกว่าพันคนเหล่านี้ที่คอยเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันในทุกๆวัน และทำให้ฉันได้ไปท่องกับทีมกับผู้คนมากมายทั่วโลก พวกเราเป็นครอบครัวจริงๆ ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน ถึงแฟนๆ ทุกๆ คนสุดยอดมาก พวกคุณคือที่สุด ฉันดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในการเดินทางของพวกคุณทุกๆ คน ฉะนั้นขอบคุณสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ฉันรู้สึกปลาบปลื้มจริงๆสำหรับผู้หญิงที่ต้องการพื้นที่ อย่ากลัวที่จะใช้เสียงของคุณ Miss Universe นี้เป็นที่ที่ให้คุณได้แสดงพื้นที่ของคุณ เราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ ฝันดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์
You will make that dream of true transformation leadership a reality, starting with the leadership that I have found here in El Salvador.
ซึ่งหลังจากที่ป้าพอลล่ากล่าวจบนะฮะแม่แอนก็มีอาการน้ำตาคลอเบาๆอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม นอกจากกล่าวคำอำลาบนเวทีแล้วนะครับป้าพอลล่าก็ยังได้โพสต์ความในใจผ่านอินสตาแกรมอีกด้วยนะครับว่าลาก่อนจักรวาลขอบคุณสำหรับการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่ใครๆก็ฝันถึงนับเป็นเกียรติ และเป็นสิทธิพิเศษที่ได้นำทางแบรนด์นี้ในฐานะประธาน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนานกว่า 20 ปี ขอบคุณแฟนๆของเรากรรมการผู้ทรงเกียรติและผู้ชนะการประกวดที่สุดวิเศษที่ฉันได้พบเจอตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกคุณคือคนที่ทำให้ Miss Universe ยิ่งใหญ่ที่สุด รักทุกคน และเพื่อหลีกเลี่ยงการคาดเดา ฉันไม่ได้เกษียณนะคะ ไว้พบกับทุกคนใหม่เร็วๆนี้ค่ะ ทั้งนี้ครับป้าพอลล่า ชูการ์ตครับเริ่มต้นการทำงานที่องค์กร Miss Universe นะครับด้วยตำแหน่งรองประธานฝ่าย production นะครับก่อนจะโชว์ผลงานโดดเด่นเตะตาโดนัลด์ทรัมป์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของ Miss Universe Organization ในปี 1996 จนถึงปี 2015 นะครับจนตัดสินใจแต่งตั้งเธอขึ้นเป็นประธานบริหารเต็มตัวในปี 2001 ครับซึ่งพอลล่าพยายามผลักดันเวทีนางงามและทำให้การประกวดที่อยู่ภายใต้การดูแลของ MUO โด่งดังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยภายหลังจากการเข้ามาบริหารงานที่ MUO เธอก็ทำให้ความสำเร็จของบริษัทสื่อซึ่งเป็นผู้ควบคุมการถ่ายทอดสดเวที Miss Universe อย่าง NBC Universal พุ่งสูงขึ้น 50% เลยครับทั้งนี้ก็คงจะต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าบทบาทต่อไปของป้าพอลล่าจะเป็นอย่างไรและภายใต้การนำองค์กร Miss Universe ของแม่แอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบจะเป็นอย่างไรท่ามกลางวิกฤตของบริษัท JKN ที่เป็นบริษัทแม่ของ Miss Universe ณ ขณะนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปแหละครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ